Be ruthless.
เอาครับทุกคนครับตอนนี้เราเปลี่ยนนะครับมาเป็นคนนั่งหลังกันบ้างนะครับมีพี่เอนะครับจากช่องขับรถดีๆนะครับ ขับให้เราได้นั่งอยู่แบบนี้เลยนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเราอยู่คลองมะเดื่อครับจาก2ครึ่งมา2แล้วเรากำลังจะออก1นะครับถนนทุกคนคงจินตนาการที่คลองมะเดื่อได้นะครับว่าเส้นทางเป็นยังไงอย่างที่บอกไปตอนขับเมื่อกี้นี้ครั้งแรกนะครับแล้วตอนนี้เราจะนั่งหลังนะครับให้ทุกคนได้เห็นว่าการนั่งหลังของรถคันนี้เนี่ย ค่อยหายใจได้หน่อยนะครับว่ามันกระแทกกระทั้นเหลือเกินนะครับตอนนี้ที่เราเข้ามาอยู่ครับก็อยากให้ทุกคนได้เห็นเลยว่าการนั่งหลังเนี่ยนั่งในพื้นที่ที่เป็นถนนที่มี bumpy แรงๆขนาดนี้เนี่ยเป็นยังไงนะครับแล้วก็นี่พี่เอค่อยๆไต่กันไปโหมดที่พี่เอใช้นะครับจะไม่เหมือนตอนที่เข้ามาพี่เอลองใช้ ขับ2นะครับ 2 high นะครับตอนนี้พี่เอใช้แบบ4 high ขับออกไปนะครับก็สลับจะได้เห็นการขับขี่ของรถคันนี้ว่าเป็นยังไงต่างหรือเหมือนกันนะครับ แต่ที่แน่ที่เหมือนกันคือการกระแทกกระทั้นครับจากการที่เราอยู่ด้านหน้าเราอาจจะไม่รู้สึกอะไรมากแต่การที่เรานั่งมาอยู่ตรงกลางรถแบบนี้รู้สึกโคตรเยอะเลยนะครับแต่ว่าตัวรถเองนะถ้าทุกคนเห็นตอนนี้พี่เอ๋ปรับเบาะให้มีความเอนมากที่สุดนะครับเพราะว่าสังเกตดิการนั่งนะครับดูมัน relax พี่เอ๋ก็ปล่อยตัวให้มันโยกไปนะครับแล้วก็ความเร็วประมาณวิ่งกันอยู่ที่ cruising อยู่ที่8กิโลเมตร9กิโลเมตรเนี่ยมันไม่ได้เร็วก็ยังไม่ได้คาด belt นะก็ปล่อยให้ตัวมันขยับได้หน่อยนะครับเอนไปเอนมากระแทกไปกระแทกมา แต่จะบอกให้นะครับว่าเจ้าคันนี้เนี่ยนั่งหลังแบบนี้เนี่ยเสียงเตือนมันไม่มีนะพี่เอเนาะ
ใช่ครับ
ไม่ได้เตือนออกมานะครับไม่งั้นเราจะคุ้นเคยว่าจะต้องมีเสียงเตือนเสียงร้องอันนี้ยังไม่มีในเรื่องของเสียงร้องนะครับก็ปล่อยให้ขยโยอาจจะเรื่องความเร็วครับความเร็วเราอาจจะต้มเตี้ยมอยู่ตอนนี้นะครับอาจจะไม่ได้เร็วมากพอนะครับที่มันจะร้องขึ้นมาแต่ก็เอาล่ะนะครับอยากให้ทุกคนได้เห็นว่าเนี่ยครับสังเกตร่างกายครับ body โยกครับโยก พี่เอ ฝีมือไม่ดีครับขับรถไม่นิ่มเลยนะครับดูสิขับยังไงไม่รู้ให้ตัวเราสั่นไปสั่นมานะฮะเนี่ยเราก็โทษคนนะฮะไม่โทษพื้นถนนเลยนะครับก็การขับขี่อย่างที่เห็นนะครับว่าตัวรถตอนแรกอะ การที่เราได้ขับมาเนี่ยเราเห็นว่าจุดเด่นของเขาในเรื่องของ handling นะครับในเรื่องของความสะดวกสบายพี่เอกบอกเลยนะมันสะดวกสบายจริงๆรวมแม้กระทั่งที่เรานั่งอยู่ข้างหลังเราอาจจะบ่นไปว่าเอ้ยรถมันเขย่ามันสั่นมันเอนมัน bumpy ขนาดนี้แต่การนั่งเบาะหลังสบายแล้วพี่เอกมีความรู้สึกว่าฟองน้ำที่ให้มาระหว่างตัวเบาะคู่หน้าคู่หลังอ่ะมี ความ ใกล้เคียงกันนะครับมันจะเหมือนกันหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ฟองน้ำที่นั่งมันมีความ firm นะครับให้มีความรู้สึกว่านั่งลงมาแล้วอ่ะมันไม่ได้นุ่มจนเกินไปนักนะครับมีการพอดีรวมทั้งในที่ตัวฟองน้ำในตัวแผ่นหลังเราก็เหมือนกันนะครับก็มีการปรับที่ออกมาว่าเฮ้ยนั่งแล้วไม่รู้สึกเมื่อยนะครับแล้วก็นั่งนานๆตอนนี้ที่มัน bumpy มาระยะทางตรงนี้ไม่ได้ไกลครับแต่เวลามันนานนานนะครับกว่าเราจะหลุดรอดจากตรงนี้ไปอาจต้องใช้เวลาอีกหลายนาทีนะหรืออีก10 นาทีกว่าเราจะพ้นได้นะครับเพราะว่าทางมันแบบมันไม่ใช่เป็นทางฝุ่นนะมันเป็นทางหินกรวดที่มีหลุมมีบ่อนะไปดูคลิปพี่เอนะครับพี่เอจะขับในช่วงนี้ให้ทุกคนได้เห็นกันนะครับของพี่เอไม่มีของพี่เอขับมาตอนต้นนะครับอันนี้คือช่วงที่เราอยู่ในคลองมะเดื่อแล้วนะครับแล้วก็กำลังเห็นแล้วว่าจะถึงตรงคลองหนึ่งแล้วนะครับถึงทางจะออกคราวนี้ตัวเบาะเองเนี่ย ปรับเลื่อนได้โดยการที่นะครับดึงกลไกด้านหน้าเป็นแมนนวลอ่ะคราวนี้พี่เอดึงหลังตั้งแล้วนะมาดูครับนี่หลังตั้งแล้วชันแล้วนะครับขึ้นมาอ่ะเอาที่เท้าแขนวางมาอีกสักหน่อยนึงนะครับ เป็นไงบ้าง work ไหม work นะเพราะพี่เอว่าต้องบอกว่าคันนี้ ด้านหลังเนี่ย ความหรูหรานะครับที่เห็นอยู่ตรงนี้ แม่งดีดีจริงนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะลองนั่งหลังตอนที่พี่เอทำความเร็วกันบ้างด้วยเพราะอยากจะรู้ว่าเสียงลมด้านหลังมันมากน้อยแค่ไหนแต่ตอนนี้เราขออนุญาตข้ามน้ำก่อนนะฮะ แต่ไม่ได้ข้ามทะเลนะพี่เอเขาบอก
ถูกครับ
เราอยู่เขานะ
ตรงเขาไม่ได้อยู่ทะเลฮะ
เราข้ามน้ำอย่างเดียวนะครับดู นะครับ โอ้โหตรงนี้ที่เขาเอารถไปแบบ จมๆกันน้ำสูงๆกันก็คือตรงบริเวณนี้เลยนะครับทุกคน เนี่ยลงมาแล้วครับ รถมันหนักนะมันเลยแบบมันไม่มีอาการแบบรถปลิวตามน้ำนะ
แต่ถึงรถจะหนักนะครับบอกคุณผู้ชมครับ
ครับ
ถ้าเขาบอกว่าน้ำเยอะอย่าข้ามก็อย่าข้ามนะฮะรถหนักก็ไปได้นะครับ
โอเคนะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งเพราะน้ำมันแรงกว่ารถเรา นะครับ บายนี่เราเห็นวันนี้เป็นวันหยุดนะครับวันที่เราได้มาก็เจอคนมาท่องเที่ยว กันอยู่ตรงนี้เยอะแยะเลย โอเคตอนนี้เป็นทางหินกรวดแล้วทุกคน นะครับจุดเด่นอีกอันนึง ที่เราเห็นทั้งซุ้มล้อหน้าล้อหลังเนี่ยเขาจะมีบังโคลนมาให้ด้วยนะไม่น่าเชื่อก็คือข้างหลังเนี่ยออกมาในแนวแบบรถ SUV เลยมีบังโคลนเราจะเห็นว่ากระบะในบ้านเราส่วนใหญ่ข้างหลังเนี่ยอาจจะเปื่อยๆเห็นแชสซีนะครับไม่ได้มีขอบคิ้วบังโคลนอะไรมาบังนะครับคันนี้มีให้นะครับตรงซุ้มล้ออย่างดีแต่ว่าเนี่ยที่เราวิ่งหินกรวดตรงนี้ก็ไม่ได้ยินเสียงหินดีดนะแต่ว่าความเร็วเราเพิ่มแล้วนะพี่เอเขาขึ้นไป10 กิโลเมตรกว่าแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังกระแทกกระทันยังโยกเห็นไหมตัวนะครับเอาล่ะนี่คือ ช่วงที่เรามาลุยทางขรุขระเดี๋ยวเราไปดูในทางที่เป็นถนนปกติบ้างเอาครับแล้วเราก็นั่งออกมาจากคลองมะเดื่อจากถนนที่มันมีความเด้งความสะเทือนนะครับคราวนี้มาอยู่ในถนนดำมากๆนะครับก็ ราบเรียบมากเลยครับทุกคนสบายมากๆเอาล่ะเมื่อมาใช้ความเร็วแบบนี้ก็ขออนุญาตนะครับคาดเบลต์นะฮะ จะบอกทุกคนเลยครับว่าพี่เอกขับนุ่มมากครับหลับไปแล้วครับหลับมาแล้วตื่นขึ้นมาก็เลยมาคุยกับทุกคนต่ออีกทีหนึ่งนะครับอย่างนี้นะครับตัวเบาะอย่างที่เราบอกไปครับนี่มันตั้งตรงใช่ไหมเราก็กระเถิบมาครับเมื่อนั่งยาวๆแบบนี้ขออนุญาตเอนนะครับคราวนี้เราจะหลับจริงๆให้ทุกคนได้ดูเลยนะฮะคราวนี้เอนแล้วนะครับสิ่งหนึ่งที่เราเห็นว่าคือตัวเบาะนี่มันปรับราบเรียบแบบนี้ได้มันทำให้เราสามารถที่จะเลือกนะครับในเรื่องของการปรับระดับในการนั่งนะครับมันไม่ต้องนั่งหลังตรงตลอดเวลานะครับอันนี้มันก็จะทำให้เราเหมือนเรานั่งอยู่ในรถ SUV คันหนึ่งเลยนะครับอันนี้บอกเลยว่าชอบมากๆนะครับเป็นการออกแบบกลไกของเขาที่ทำได้แบบเนียนๆจริงๆนะครับแล้วก็พอเรามานั่งอย่างเงี้ยความเร็วตอนนี้ของเราวิ่งอยู่ที่ประมาณ100ถึง120นะครับให้ทุกคนได้เห็นว่าความเร็วตอนนี้เสียงลมนะครับเราได้ยินมาบ้างนะแต่ว่าเสียงลมที่เราได้ยินแบบนี้พี่เอกมองว่าสำหรับรถที่เป็นกระบะแบบนี้ครับหรือเป็นปิกอัพแบบนี้ถือว่าปกติเลยมากและแถมดีด้วยนะครับเนี่ย เราจะไม่ได้ยินเสียงนะครับเสา A เสา B มีลมเท่าไหร่แต่เราจะได้ ambient ที่มากลมๆนะครับให้มานะครับแล้วก็พอเรานั่งเอียงอย่างนี้ ในตำแหน่งแบบนี้ครับถ้าเรานั่งในรถปิกอัพที่เป็น double cab แบบนี้ส่วนใหญ่เราจะได้เสียงลม turbulence นะครับที่มันม้วนมาจากด้านหลังอย่างเงี้ยเข้ามาแต่คันนี้เนี่ยจากที่เรานั่งอยู่ มันเก็บเสียงได้ ดีเลยนะครับแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เหมือนเทียบเท่ากับในตัวรถ SUV หรือในรถซีดานเท่าไหร่นะครับก็ยังพอให้ได้ยินเสียง ambient แต่พี่เอกมีความรู้สึกว่า มันเนียนดีนะครับแล้วก็เราไม่ได้ยินเสียงลมปะทะด้านหน้าเลยครับนั่งอยู่ด้านหลังเนี่ยจะไม่ได้ยินเสียงลมปะทะมาแบบอื้ออึงสักเท่าไหร่อันนี้ทำได้น่าสนใจนะครับอยากเลยชวนให้ทุกคนไปลองดูว่ามันได้แบบนี้ตามที่บอกหรือเปล่านะครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันมานะครับแล้วก็การที่เรานั่งหลังแบบนี้ตั้งแต่ตอนช่วงบ่ายเนี่ยนะครับ แอร์นะครับด้านหลังสามารถช่วยเราได้นะครับก็ถึงแม้เราไม่ได้เปิดลมแรงเนี่ยแต่ก็จะมีความเย็นนะครับพอแล้วก็โชคดีที่วันนี้เราท้องฟ้าเนี่ยมันครึ้มๆไม่ได้มีแดดจัดๆมากๆนะครับก็เลยทำให้เราไม่ได้รับ ไอร้อนหรือความร้อนมากมายนักนะครับแล้วก็การนั่งอย่างที่เรานั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยพี่เอ๋บอกเลยว่าสบายมากๆแล้วก็การดีดเด้งเนี่ยไม่รู้สึกเลยนะครับเนี่ยพอนั่ง ลงบนถนนที่เป็น ทางดำแบบนี้นะครับบอกเลยว่าเนียนมากไม่รู้สึกดีดถึงแม้จะมีบ้างตอนที่เราขับในทางออฟโรดแต่ทางออนโรดแบบนี้พี่เอ๋ว่าอยากให้ทุกคนได้มาลองครับได้มาลองนั่ง พี่เอ๋ว่าอยู่ที่ราคาเท่านั้นครับว่าถ้าราคาคันนี้ออกมาในทิศทางที่เราพูดไปตอนต้นที่นั่งคุยกับพี่เอไปตอนที่เราขับมาเนี่ยนะครับพี่เอถือว่าคันนี้ อาจจะทำให้ตลาดเนี่ยว้าวนะครับว้าวสำหรับปิกอัพอาจจะ อาจจะนะครับทุกคนอาจจะมาแบบ อาจจะสู้แบบเจ้าตลาดไม่ได้หรอกอาจจะไม่ได้มียอดขายขนาดนั้นเพราะว่าในคันนี้เองเขามียอดที่ เขามี target กลุ่มอยู่แล้วนะครับว่าคนต้องเป็นคนทำงานคนมีครอบครัวนะครับ แล้วก็คนที่ใช้ชีวิตแบบไลฟ์สไตล์ไม่ว่าจะมีฐานะนะครับแบบไหนนะครับที่ชอบในการใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์เราจะเห็นเลยว่าในงานที่ Tank Fest เนี่ยเราจะเห็นครับมีรถที่ขนนะครับในเรื่องของมอไซค์นะครับที่เอาไปแบบ อยากไปเข้าป่าอยากไปทางที่แบบว่าลุยแล้วก็มีมอไซค์ติดไปรถคันนี้มันทำได้มันขนได้นะครับโดยที่ไม่ต้องแบบ เขาเรียกว่าอะไรต่อยื่นอะไรเลยนะครับแค่มีคอกแล้วก็จุดยึดก็สามารถด้านได้แล้ว รวมไปถึงการไปลากเรือลากเจ็ตสกีคันนี้แรงม้าเหลือเฟือแรงบิดโอเคอยู่แล้วนะครับมันเลยกลายเป็นแบบว่ารถที่มองกลุ่มราคาที่อาจจะมี ความ ใช้ชีวิต นะครับแล้วก็มีฐานะอีกใน step หนึ่งนะครับแต่ส่วนคนที่เป็นเพื่อนๆที่อยากซื้อรถคันนี้เพื่อเป็นรถคันเดียวนะครับแล้วก็เอาไปใช้ขายของบ้างขนของบ้างทำกิจการของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยคันนี้มันก็ทำได้ครับแต่ว่ามันก็อาจจะไม่ได้เหมาะเพราะว่าภายในถ้าทุกคนเห็นเนี่ยมันออกมาเป็นรถเก๋งมันออกมาเป็นอะไรแบบนี้มากกว่าที่จะเอาไปเราไปขนของบรรทุกตีรถคอกทำอะไรอย่างเงี้ยนะแต่พี่เอกเชื่อว่าอันนี้คือขั้นที่1ขั้นแรกที่ทาง GWM นะครับ ตัว POER เนี่ย มานำตลาดก่อนและเดี๋ยวที่เป็นในรุ่นที่เป็นแบบหัวเดี่ยวรุ่นที่เป็นแบบช่วงสั้นช่วงที่เป็นแบบ กระบะล้วนๆนะครับน่าจะทยอยตามมาในอนาคตถ้าเสียงตอบรับนะครับจากในตัวนี้นะครับจากเพื่อนๆมีกระแสแล้วก็เพื่อนๆที่กำลังสนใจที่อยากจะใช้เป็นรถกระบะที่เป็นแบบแค่แคปไม่ต้องมาเป็นแบบ4ประตูแบบนี้เป็น2ประตูแบบนี้ติดตามในอนาคตไม่แน่ครับเขาอาจจะแบบเฮ้ยกลับมาเพราะกระแส double cab แบบนี้มันมีที่ประเทศจีนอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีหลายตลาดแต่ว่าในหัวเดี่ยวแบบนี้มันยังไม่ได้มีทุกที่นะครับก็มาดูกันมาลุ้นกันนะครับว่ากระแสของเจ้าตัว POER SAHAR ดีเซลเนี่ยเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปไลฟ์สดไปพูดคุยกันอีกทีหนึ่งคลิปนี้ออกไปยังไม่มีราคานะครับทุกคนเพราะว่าเขาแอบบอกว่ายังไม่มี คือ เราจะปล่อยคลิปทุกคนดูเนี่ยคือตั้งแต่วันที่7พฤศจิกาทุกคนคงเห็นคลิปนี้แล้วนะครับแต่ราคาเนี่ยต้องรอเปิดก็ยังไม่บอกด้วยว่าจะเปิดตัวก่อนหรือในงาน Motor Expo หรืออาจจะรอไปแบบยาวนานกว่านั้นอีกก็ขึ้นอยู่กระแสเขาคงรอดูกระแสจากที่คลิปของพวกเราเนี่ยลงไปแล้วเสียง feedback นะครับย้อนกลับมาหาพวกเขาเนี่ยเป็นยังไงอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องที่เอามาเล่านะครับไว้เดี๋ยวไปสรุปปิดกันนะครับว่ารถคันนี้เป็นยังไงบ้างนั่งหน้านั่งหลังแล้วมันดีขนาดนี้แล้วมันควรจะราคาเท่าไหร่เราไปปิดตอนท้ายครับ
Then it's your chance to be ruthless.
Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret.